เรียนรู้การทำแจกันดอกไม้จากแกนกระดาษทิชชู่ค่ะ วัสดุก็จะมีแกนกระดาษทิชชู่ม้วนใหญ่หนึ่งชิ้นนะคะ กระดาษลังหนึ่งชิ้นค่ะ ที่มีความกว้างขนาด สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ไม้บรรทัด ดินสอ กรรไกร คัตเตอร์ กาวลาเท็กซ์นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำแกนกระดาษทิชชู่นะคะ มาวางลงบนกระดาษลังที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็วาดตามขอบของแกนกระดาษทิชชู่นะคะ เพื่อตัดออกมาเป็นวงกลม ติดตรงด้านหนึ่งของแกนกระดาษทิชชู่นะคะ เพื่อไม่ให้ดอกไม้ที่เราจัดหล่นลงไปด้านล่างนะคะ ตัดแล้วเราก็ทากาวนะคะ ด้านหนึ่งของแกนกระดาษทิชชู่ ทาให้รอบเลยนะคะ แล้วก็ติดลงไปกับกระดาษที่เราตัดไว้แล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วก็วางไว้เลยนะคะ เราจะมาเตรียมกระดาษที่จะติดรอบแกนกระดาษทิชชู่นะคะ เราลอกค่ะ ลอกกระดาษลังจากมุมใดมุมหนึ่งก่อน แล้วก็ลอกออกทั้งแผ่นนะคะ ถ้าเราลอกออกแล้วเราจะได้กระดาษที่เป็นลักษณะเป็นลูกฟูกนะคะ ก็จะเพิ่มลวดลายของกระดาษนะคะ ด้านนี้จะเป็นลูกฟูก อีกด้านหนึ่งจะเป็นเรียบนะคะ ที่ไม่ได้ลอกออก เราก็จะวัดตามแนวของแกนทิชชู่นะคะ แกนทิชชู่ม้วนใหญ่นี้จะมีความยาวรอบวงของแกนทิชชู่อยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เราก็จะตัดเลยค่ะ ตัดออกเลยนะคะเมื่อตัดแล้วเราก็จะได้กระดาษชิ้นนี้อยู่ที่ความกว้าง สิบสอง เซนติเมตร ความยาวที่ สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เราจะวัดนะคะ ตามความสูงของแกนทิชชู่นะคะ อยู่ที่ เก้า เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็จะใช้ไม้บรรทัดวัดจากขอบด้านบนทั้งสองด้านที่ สาม เซนติเมตร เพื่อที่เราจะทำลวดลายของแจกันนะคะ อ่า สามารถทำได้ตามใจชอบ จะเป็นรูปเหลี่ยม รูปโค้ง หรือว่า อ่า รูปอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการ อันนี้เราทำเป็นเส้นโค้งนะคะ ตัดตามรอยที่เราวาดไว้เลยค่ะ แล้วเราก็จะทากาวที่แกนกระดาษทิชชู่นะคะ อ่า แล้วเราก็จะติดกระดาษลังที่เตรียมไว้เข้าไปกับแกนกระดาษทิชชู่นะคะ โดยถ้าเราอยากให้กระดาษติดเร็วเราก็ปล่อยให้กาวแบบทิ้งไว้นิดนึงนะคะ ให้กาว หมาดๆหน่อยนะคะ ถ้ากาวยังเปียกอยู่มันก็จะติดยาก แต่ถ้ากาวมันหมาดแล้วเราก็จะสามารถติดได้ง่าย กระดาษที่เหลือนะคะ เราจะพลิกด้านที่เรียบ แล้วก็จะวาดเป็นรูปดอกไม้นะคะ ใครอยากวาดเป็นรูปหัวใจ รูปดาว รูปอะไรก็ได้นะคะ อันนี้วาดเป็นดอกไม้สองดอกนะคะ เพื่อที่จะมาประดับข้างๆแจกันนะคะ ตัดตามที่เราวาดไว้นะคะ ได้ดอกไม้สองดอกแล้ว เราก็จะตัดเกสรนะคะ เป็นวงกลมอีกสองชิ้น เพื่อทำให้ดอกไม้เรามีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะทากาวนะคะ ติดตรงไหนก็ได้ค่ะ ตามใจชอบนะคะ ให้ลายลูกฟูกนะคะ ไม่ตรงกันเพื่อสร้างลวดลายของกระดาษนะคะ หลังจากที่เราติดดอกไม้ใส่เรียบร้อย เราก็ เอาดอกไม้นะคะ จัดลงไปในแจกัน ได้เลยค่ะ ดอกไม้ก็ตามความต้องการนะคะ ถ้าใครสนใจศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ใส่ดอกไม้ลงไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็ได้แจกัน จากกระดาษลังแล้วก็แกนกระดาษทิชชู่นะคะ